ครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ของเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เราจะมาสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ2คลิปนะครับก็ ให้สูงคู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับ ก็จะกินเต็มไปนะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นคู่อาริแคปนะครับผมก็วิเคราะห์ให้อยู่บาซ่าต่อลูกครึ่งควบ2นะครับ เราก็จะเสียเต็มไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในคลิปว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าพยายามให้เพื่อนๆไม่เบื่อนะครับก็ ให้เน้นคู่สูงซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าผมได้บอกไว้ต้นคลิปนะครับ ว่าให้เน้นคู่สูงนะครับ เมื่อวานสเต็ปเราก็น่าเสียดายนะครับฟูลแลมยิงไม่ถึงนะครับขาดอีกเม็ดหนึ่งงั้นก็สเต็ปแตกนะครับเมื่อวาน ก็วันนี้นะครับเราจะมา วิเคราะห์บอลนะครับ คู่ระหว่าง โบโด กลิมท์นะครับพบโรม่านะครับเป็นบอลยูโรป้านะครับ รอบเก็บคะแนนนะครับ ซึ่งโรม่าตอนนี้มี6แต้มนะครับ ส่วนโบโด กลิมท์นะครับมี4แต้มนะครับ สกอร์ได้เสียทั้งคู่ค่อนข้างดีนะครับในกลุ่มนี้นะครับ แถมโบโด กลิมท์เป็นบอลทำเงินของผมด้วยนะครับ ก็ มูรินโญ่เขาคุมกลับมาคุมโรม่าครั้งนี้นะครับผมคิดว่า ทำผลงานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็สเต็ปผมได้ลงไว้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมกดไปแล้วก็ได้ราคานี้นะครับก็ผมก็กลัวราคาไหลผมก็ รีบกดนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลไปถึงสูง3ลูกนะครับ ก็เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่โรม่าต่อครึ่งครบลูกนะครับ ก็เขาอยู่อันดับ1นะครับแล้วก็ผลงานเขาค่อนข้างดีนะครับ ก็นัดนี้มีแนวโน้มโบโด กลิมท์นะครับจะบุกนะครับเล่นในบ้านด้วยครับได้เปรียบนะครับ ส่วนโรม่านะครับ เขาคงไม่ยอมนะครับให้ เขาตกเป็นที่2แน่นอนนะครับถ้าเขาแพ้โบโด กลิมท์นะครับ ก็เราจะมาดูเจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับ1ลีกนอร์เวย์นะครับผลงานสกอร์ได้เสียเขาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนโรม่านะครับเพิ่งเตะได้8นัดนะครับ สกอร์ได้เสียได้ถึง16ลูกนะครับเสีย9นะครับ ผลงานก็ค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมให้อยู่สูง โรม่านะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเชียร์ง่ายที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกคลิปนึงผมจะไปวิเคราะห์บอล เป็นคู่นาโปลีนะครับ แล้วก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมจะไปวิเคราะห์ บอลสเต็ปของเราทั้ง3ตัวเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ